หรือว่าจะต้องเป็นคนนี้ครับรายงานข่าวตอนเย็นนะครับโอ้ยรูเบนอโมริมนะครับ วางวิกเตอร์โอซิมเฮนเป็นหัวหอกเบอร์หนึ่งในฝันนะ มองก่อนมาติอุสกุนยาสิครับ รายงานข่าวจากเดอะมิเรอร์ครับบอกว่าแมนยูเนี่ยเดินหน้าล่าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าของกาลาตาสรายด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังอโมริมตัดสินใจแล้วว่านี่คือเป้าหมายหลักนะครับ โอซิมเฮนเนี่ยโดนนาโปลีส่งตัวไปเล่นที่ตุรกีด้วยสัญญายืมตัวในซีซั่นนี้หลังจากการย้ายมาเชลซีแล้วก็ไปซาอุดิอาระเบียล้มเหลวตอนวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วครับ หัวหอกไนจีเรียอย่างโอซิมเฮนเนี่ยเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายนะกับทางนาโปลีครับซึ่งหมายความว่าเขาน่าจะย้ายทีมได้ด้วยราคาไม่แพงเท่าไหร่ ปีศาจแดงแมนยูมีปัญหาอย่างหนักกับการทำประตูในฤดูกาลนี้ยิงในพรีเมียร์ลีกแค่36ประตูเนื่องจากฮอยลุนแล้วก็เซิร์กเซ่เนี่ยสร้างความหวังไม่ได้เลยถือว่ายิงได้อย่างน่าผิดหวัง ศูนย์หน้าทั้งสองคนนะครับที่มีค่าตัวเกินกว่า100ล้านปอนด์ตอบแทนแมนยูด้วยการยิงรวมกันแค่6ประตูเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ทางด้านของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับซัดไป21ประตูจากการลงเล่น25เกมในลีกแดนไก่งวงคือที่ตุรกีนับตั้งแต่ย้ายมาตอนซัมเมอร์นะครับถือว่าฟอร์มส่วนตัวเนี่ยร้อนแรง ทางด้านของ Sky Sport รายงานเพิ่มเติมว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนกับทางเลียมดีแลบของอิปสวิชทาวน์คือ2เป้าหมายสำคัญขณะที่มาติอุสกุนยาอาจจะย้ายมาเล่นตำแหน่งเบอร์10นะครับผมก็ถือว่า มองหากองหน้า ไอ้พวกไล่ล่าประตูเนี่ยก็ต้องอย่างเงี้ยต้องเอาโอซิมเฮนอะ คือโอซิมเฮนอาจจะเน้นเรื่องของการยิงประตูที่มันโดดเด่นมากกว่า จะเด่นมากกว่าทั้งเซิร์กเซ่แล้วก็ทั้งฮอยลุนนะครับถ้ามองก็ต้องมองนักเตะคนนี้แหละผมว่าน่าจะตอบโจทย์ เอาก็ต้องเอาให้ได้เดินหน้าก็ต้องเอาให้มันสุดนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าต้องเดินหน้าก็ต้องเอาให้สุด สำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะผมก็เชียร์ถ้าคุณจะเอาจริงๆนะ เดินดิวสักทีเอาให้มันเต็มที่เอาให้มันเต็มเหนียวเต็มหน่วงไปเลย อย่าไปหยองอย่าไปกลัวนะครับถ้าจะเอาก็เอาโอซิมเฮนนี่แหละ ยังไงถ้าเอาทุ่มเนี่ยทุ่มก็ต้องทุ่มให้มันสุด ทุ่มให้มันหนักไปเลยนะครับเพื่อที่จะไล่ล่าตัวแบบเต็มที่ไล่ล่าตัวแบบเต็มคาราเบลนะครับสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮน รอลุ้นนะครับรอดูได้เลยนะจังหวะนี้ครับเอาจริงไม่จริงก็ต้องรอดูครับ ดูข่าวสารของวินิซิอุสจูเนียร์กันหน่อยครับไม่สนเงินนะครับโอ้โหไม่สนเงินไปซาอุอะไรไม่สน ทางด้านของโรมาโน่บอกว่าวินิซิอุสเนี่ยจะยืดสัญญากับเรอัลมาดริดยาวอีก5ปีครับ ทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังครับก็ tier หนึ่งแหละเปิดเผยว่าวินิซิอุสจูเนียร์ตอนนี้ใกล้บรรลุข้อตกลงขยายสัญญาใหม่กับเราเรอัลมาดริดอีก5ปี หัวหอกวัย 24 ปีอย่างวินิซิอุสครับทำผลงานโดดเด่นตั้งแต่ย้ายมาจากฟลาเมงโกด้วยค่าตัว 38 ล้านปอนด์ในอายุตอน 18 ปี ยิงไปแล้ว 105 ประตูกับอีก 79 แอสซิสต์ให้กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ระหว่างการค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวนะครับดาวยิงแซบ้าอย่างวินิซิอุสนั้นกวาดแชมป์ไปแล้ว 14 รายการ และสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงในปี 2027 โรมาโน่ครับก็บอกว่าวินิซิอุสจูเนียร์ใกล้บรรลุข้อตกลงกับทางเรอัลมาดริดเรื่องสัญญาใหม่อีก 5 ปี การทำสัญญาใกล้เสร็จแล้วนะเหมือนที่ ลาเซรายงานไปเมื่อ ว่าการเคลียร์สัญญาจะหมดอายุในปี 2030 หรือปี 2029 พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี วีนี่ต้องการอยู่เรอัลมาดริดต่อไปมาตลอดไม่เคยคิดจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ออกมายืนยัน ว่านักเตะมีความสุขดีที่เรอัลมาดริด และตอนนี้ใกล้จะขยายสัญญาใหม่ออกไปแล้วนะครับไม่ได้รีบร้อนที่ต้องมองหาการ โยกไปโกยเงินนะอายุเพิ่ง24ขอเล่นในยุโรปต่อไปก่อน ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องย้ายออกรีบย้ายออกไปนั่นไปนี่นะไม่ต้องนะฮะ มีความสุขดีครับที่เรอัลมาดริดนะสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์ครับก็ถือว่า รอยืดอายุ รอยืดสัญญาออกไปยาวๆนะครับ แบบนี้มันก็ทำให้เรอัลมาดริด โอ้โหชื่นใจชื้นไปอีกเยอะเลยนะว่านักเตะคนนี้ยังอยู่ต่อ มองเป็นอนาคตระยะยาว ลิเวอร์พูลรอดูอยู่นะครับอาร์เตต้ายืนยันนะครับจัดอาร์เซนอลชุดเต็มฉากกับคริสตัลพาเลซคืนนี้ครับ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลไอ้ปืนโตครับยืนยันว่าเขาจะไม่หมุนเวียนนักเตะในเกมพบคริสตัลพาเลซคืนวันนี้อย่างแน่นอน อาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับ 2 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตามหลังลิเวอร์พูล13 แต้มซึ่งหากพวกเขาไม่ชนะเกมนี้โอกาสลุ้นแชมป์จะหลุดลอยทันที ตอนนี้อาร์เซนอลนะครับน่าจะเหลือลุ้นในแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกับเปแอสเชรอบรองชนะเลิศรายการเดียวแต่อาร์เตต้าบอกว่าเขาจะไม่พักผู้เล่น อาร์เตต้าบอกว่า เราไม่สามารถคิดเรื่องแบบนั้นได้เมื่อนักเตะฟิตพร้อมและอยากลงสนามพวกเขาก็ต้องได้ลงเล่น เมื่อได้ลงเล่นพวกเขาก็ต้องทำให้เต็มที่พวกเขามีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอทางด้านสภาพร่างกายและอารมณ์ก็ดีมากๆพวกเขากำลังเข้าจังหวะและมันก็เป็นแบบนั้นเมื่อพวกเขากำลังเล่นได้ดีที่สุด หากพวกเขาไม่พร้อม มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาคุยกัน หากพวกเขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีในการทำผลงานเราก็จะไม่ส่งพวกเขาลงไปแต่หากพวกเขาพร้อมเราจะส่งพวกเขาลงเล่น หากแพ้จะเป็นการยกถ้วยแชมป์ให้ลิเวอร์พูลเลยซึ่งเมื่อถูกถามว่าลูกทีมจะมีแรงกระตุ้นจากเรื่องนี้หรือเปล่า อาร์เตต้าบอกว่า ตัวกระตุ้นของเราคือการเอาชนะเกมและทำเต็มที่เพื่อสารงานที่เรากำลังเดินมาถูกทางต่อไป ส่วนที่เหลือเราควบคุมไม่ได้ ไปรอลุ้นเอาละกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของมิเกล อาร์เตต้าได้เปิดใจนะครับก่อนที่จะหวดกับ คริสตัลพาเลซคืนนี้ครับเวลา 2:00 นนะสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ1คู่นะครับก็มี คริสตัลพาเลซหวดกับอาร์เซนอลนะครับก็มารอดูว่าจะเป็นยังไงครับแข่งลิเวอร์พูลยืนยันว่าคืนนี้จะดูกันหมดเลยนะครับ มาดูข่าวสารของแมดดิสันกันหน่อยนะครับเจมส์แมดดิสันโอ้โหอาจจะลาสเปอร์ก็ได้หากมีข้อเสนอที่น่าพอใจยื่นเข้ามาครับ รายงานข่าวจากฟุตบอลทรานเฟอร์ครับรายงานบอกว่าเจมส์แมดดิสันกองกลางตัวรุกของท็อตแนมฮอตสเปอร์อาจจะอำลาสโมสรแน่ๆหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมในช่วงซัมเมอร์ รายงานบอกว่าสเปอร์กับแมดดิสันเนี่ยไม่ปิดโอกาสที่จะแยกทางกันหลังจบฤดูกาลนี้ครับหากมีข้อเสนอที่น่าพอใจมาจากสโมสรอื่นๆแม้สัญญาปัจจุบันจะยังมีอายุอีก3ฤดูกาลก็ตามสเปอร์เนี่ยกำลังเผชิญฤดูกาลที่มันน่าผิดหวังภายใต้การคุมทีมของอังเก้โปสเทโคกูทำให้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากการคาดการณ์ว่าจะปลด กุนซือแล้วเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นหลายคนภายในทีมด้วยก็ตามหลายตำแหน่งแน่ๆนะฮะ หนึ่งในนั้นนะครับก็มีเจมส์แมดดิสันไงรวมอยู่ด้วยครับแม้ผลงานส่วนตัวของแมดดิสันโอ้โหอยู่ในขั้นที่น่าพอใจนะยิงไป11ประตูกับ9แอสซิสต์จากการลงเล่น43เกมทุกรายการแต่เป็นการลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียง20เกมเท่านั้น ท่านี้ครับเจมส์แมดดิสันย้ายจากเลสเตอร์มาอยู่กับสเปอร์เมื่อปี 2023 ค่าตัวคาดว่าสูงกว่า40ล้านปอนด์ปัจจุบันมีบทบาทเป็นรองกัปตันทีมต่อจากซนฮึงมินกับคริสเตียนโรเมโรนะครับก็ถือว่า รอดูครับถ้ามีข้อเสนอที่น่าพอใจยื่นเข้ามา มีสิทธิ์แยกทางกับสเปอร์ครับสำหรับเจมส์แมดดิสันก็รอดูสำหรับข่าวสารของนักเตะรายนี้ฟอร์มส่วนตัวดีนะผมว่าฟอร์มส่วนตัวดีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสร้างทีมสุดมันกับ Fantasy Premier League ครับลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์ add ไลน์ไปที่ @fantasy365 ได้เลยนะครับอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยกิจกรรมเริ่ม 1-30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะครับเหมือนคุณไปจัดทีมอยู่ข้างสนามเรื่องนักเตะโดนใจ5คนครับสร้างทีมสุดมัน ลุ้นรางวัลใหญ่นะครับก็ฝากไว้ด้วยเนาะขอบพระคุณมากครับทุกท่านทุกคนที่รับฟังข่าวสารในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับ มีข่าวสารใหม่ๆจะพยายามเอามาอัปเดตให้พี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลฟังแบบต่อเนื่อง เอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบยาวๆเลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆ